สวัสดีทุกคน เจอกันอีกแล้ว ว้าว นี่ถ้ามีของเล่นเยอะแยะมาตั้งขบวนรอกันแบบนี้ ก็แสดงว่าพี่เมฆจะมีของเล่นชิ้นใหม่มาให้ดูมาให้รู้จักทุกคน นี่ โอ้โห ของเล่นเก่านี่ก็ไม่มีที่จะเก็บแล้วนะทุกคนนะ นี่ ยังมีมาเรื่อยๆ รอแป๊บรอแป๊บ นี่มีแตรสามช่าด้วย เอามาเจอดำมาถึงแล้วก็เข้ามาเลยนี่เจ้ารถดำใช้งานบ่อยเพราะแรงดีทุกคนนี่ โอ้โหกล่องเบอร์เลอร์บาร่าทุกคนหน้าดำหน้าเขียวมาเลยทีเดียว เดี๋ยวลงมาดูกันทุกคนอ้าวโอ้ยกดำได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้ มีโชว์พลังด้วยทุกคนนี่ไม่ยอมให้ยกลงเลยดำลงเองเลยโอ้โหเจ้ารถดำแม่สุดยอดอ่ะ มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าในกล่องมันมีอะไร <laughs> ของเล่นชิ้นใหม่รับรองเจ๋งแน่นอน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนทุกคนนี่ แกะอย่างรวดเร็ว <laughs> ไหนดูสิ มันคือ อ๋อ นี่ ว้าวโอ้ อันนี้มันเป็นรถขนสัตว์นะทุกคนนะนี่เดี๋ยวมีอีกชิ้นหนึ่งทุกคนมีอีกชิ้น นี่มันคือ วับนี่โอ้ เดี๋ยวมันไม่ชัดทุกคนเดี๋ยวแกะดูข้างในก่อนดีกว่านี่โอ้โหสองชิ้นเบลอบล่าเลย โอ้โห ของเล่นชิ้นใหม่ชิ้นใหญ่กว่าเดิม <laughs> โอ้สองชิ้นเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะดูชิ้นนี้ก่อนทุกคนนี่มันคือรถอะไรกันแน่ ดูไม่ค่อยชัดเลยในถุง โอ้โห <laughs> ว้าวโอ้อันนี้มันเป็นรถดำไดโนเสาร์ทุกคนนี่ดูสิโอ้โห อันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย โอ้นี่ยกดำได้เยอะเลยนี่ โอ้โหแล้วอะไรตัวอยู่นี่ <laughs> นึกว่าปากมันอ้าทุกคนนี่นึกว่ามีสองปากที่ไหนได้ <laughs> ตะขอหลุดโอ้ คันใหญ่ไปเริ่มเทิมเลย อ๋อไม่มีลานทุกคนโอ้แต่ล้อใหญ่นี่เล่นสนุกแน่ <laughs> โอ้คันใหญ่ทุกคนไหน ดูสิบรรทุกอะไรดี ลองบรรทุกอะไรดีดูนี่ดีกว่านี่ เจ้าบรด็อกนี่มาติ้งตอง <laughs> ชอบอะไรติ้งทำอะไรติ้งตองทุกคนนี่บุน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 โอ้นี่ ตัวอ้วนขับรถเลยทีเดียว <laughs> นั่งตัวเดียวเต็มคันรถเลยทุกคนนี่โอ้ยกล้อไปเลยยกล้อไปเลยนี่บุนบุนบุนนี่ รถดำไดโนเสาร์ทุกคนว้าวโอ้สุดยอด ผ่านไปหนึ่งชิ้นทุกคนนี่มาดูชิ้นนี้ ดูสิ ดูว่ามันเหมือนจะเหมือนรถขนสัตว์นะทุกคน นี่ เป็นรถกรงเหล็กขนสัตว์จริงๆด้วยทุกคนนี่โอ้โหเดี๋ยวดูหน้ามันสิ นี่อันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรไม่รู้นี่มีนอเหมือนแรดเลยทุกคนนี่มีสามนอเลยทีเดียวนี่แรดของจริงเขามีแค่สองนอ นี่ อันแหลมๆข้างบนจมูกมันนี่เขาเรียกนอนะทุกคนนี่ อันนี้มีสามนอเลยโอ้ดูตามันทุกคนนี่ นี่ดุร้ายน่ากลัวเลยอ่ะมันเปิดดูข้างในซิว่ามันมีอะไรทุกคนเนี่ยเอา เปิดตรงไหนล่ะเนี่ย <laughs> อ่ะ ด้านบนด้านบนทุกคนนี่แกะเลยตึ๊บนี่ ตึ๊บนี่ โอ้ มีตะแกรงขั้นด้วยทุกคนนี่อะไรเนี่ย ทหารโอ้โหนี่มีทหารด้วยทุกคน <laughs> ทหารนี่ ยุ่งทุกเรื่องเลย <laughs> ดูซิว่ามีอะไรอีกทุกคนนี่ เอาเหล็กกั้นมาก่อน โอ้อันนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์คอยาวทุกคนนี่นี่ก็ไดโนเสาร์ ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> ก้อนหิน ต้นไม้โอ้ต้นไม้ใบหลุดทุกคน เดี๋ยว จะใส่เข้าไปกลับเข้าไปทุกคนนี่จะใส่ตรงนี้ ตึ๊บ ตึ๊บ โอ้ ไม่เข้าทุกคน อ่ะไม่เป็นไร อ่ะดูอีกนี่เอานี้ต่อก่อน ไหนมีอะไรบ้าง มีอะไรอีก โอ้อันนี้ก็จะเป็นไข่ไดโนเสาร์ด้วย <laughs> มีไข่ด้วยแน่ นี่ ไข่ไดโนเสาร์ก็มีก้อนหินก็มีนี่ทหาร <laughs> ทหารนี่ไปทุกที่ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเรียงก่อนโอ้ของแถมเยอะแยะเลยคันนี้ ไม่เหมือนรถดำมีแค่รถอันนี้มีของแถมด้วย นี่รถกงขนสัตว์ทุกคนนี่เขาไว้ขนสัตว์ขนย้ายสัตว์ ไปสวนสัตว์หรือไปปล่อยป่านะทุกคนนี่ ลองดูนี่เสือ นี่อีกตัว สิงโต <laughs> ลองบรรทุกเสือดุร้าย สัตว์ดุร้ายดูทุกคน นี่ อีกตัวเดี๋ยวนี่โอ้อันนี้เอาไว้กินระหว่างทางนะเจ้าเสือโคร่งนะ <laughs> นี่ โอ้เจ้าม้าลายนี่ใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลยทีเดียวอยู่กับเสือกับสิงโต <laughs> นี่ไปเลยบูนบูนบูนกว่าจะถึงสวนสัตว์เหลือสองตัวทุกคนเหลือแต่เสือกับสิงโต <laughs> ม้าลายไปอยู่ในท้องแล้ว โอ้คันนี้ก็ไม่มีลานทุกคนโอ้ล้อใหญ่เลยทุกคนนี่ นี่ มีนอเหมือนแรดเลยทุกคนโอ้นี่สามนอเลย <laughs> โอ้ ล้อใหญ่บูนบูนบูนนี่สนุกเลยทุกคนนี่เอาละโอ้วันนี้โอ้ ของแถมก็เยอะวันนี้ทุกคนนี่ ของเล่นสองชิ้นนี้มีของแถมเยอะเลย เอาละทุกคน สำหรับคลิปนี้พี่แม็กก็เอาของเล่นชิ้นใหม่มาให้ดูสองชิ้นนะทุกคนนะนี่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะทุกคนนะนี่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน